เกตวอลมอเตอร์ บางบัวทอง เดี๋ยวจะมาลอง Ora Goodcat นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่ร้อย ตัว สี่ร้อย Tech ตัวยอดนิยมนะครับ สีดำอืม ตัวนี้ก็คือตัวรองท็อป
ใช่ครับผม แต่มีซันรูฟได้เหมือนกันครับ
อ่า
เราเหยียบเบรกได้เลยครับพี่เหยียบเบรกจน จนลึกมันจะ
อ๋อไม่มีปุ่มสตาร์ทใช่ไหม
มันจะขึ้นมันจะขึ้นว่า ready ใช่ครับ จะไม่มี push start หรือว่ากุญแจเลยครับ
โอ้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้ผมนี่ แก่อย่างเดียวไม่ว่านะ
ครับไม่เป็นไรครับพี่
เชยด้วยนะ
มันด้วยความที่ว่ามันเป็นเกียร์เกียร์รถไฟฟ้าเป็นแบบระบบไฟฟ้าเลยครับ
<laughs> เออ
ครับ
อันนี้ที่ชอบเนาะ
ครับ
อ่า อันนี้ก็ที่เก็บแว่นตานะครับ อืมช่องมันก็อาจจะไม่ลึกมากแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีนะ อืมอันนี้ก็สวิตช์ควบคุม
ซันรูฟครับ
หลังคา สลูป panoramic อันนี้ passenger airbag ก็โชว์ไว้ นะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่ได้มาลองรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวลองชมกันว่าเป็นยังไงบ้าง แต่เดี๋ยวขอปรับตำแหน่ง ที่นั่ง คนขับให้มัน กระชับหน่อย เบาะไฟฟ้าตัวนี้เบาะไฟฟ้า สองข้างหรือว่าข้างเดียวครับ
ข้างเดียวครับคุณพี่
อืม ต้องทำความคุ้นเคยนิดนึงนะ เพราะว่าก้านไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย
ครับ เออ
ก้านปัดน้ำฝนด้านขวา
มันจะมีโหมด Eco ตรงนี้นะครับ Eco เดี๋ยวปุ่มจะอยู่ด้านซ้ายสุดตรงนี้นะพี่ปุ่มแรกนะครับคุณพี่ลองกดดูครับ ครับผมมันจะมีโหมดการขับขี่มันจะเปลี่ยนตามโหมดที่เราเลือก Eco Auto Normal นะครับแล้วก็ Sport แนะนำให้เป็น Normal ไว้ก่อนก็ได้ครับกดวนอีกครั้งหนึ่งครับพี่ ตรงนี้มันจะมี Engine Brake เข้ามาทุกทุกครั้งที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งด้วย
แล้วก็ไฟจะชาร์จกลับเข้ามาที่ตัวแบตเตอรี่ใช่ไหม
สไตล์รถไฟฟ้า ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับคุณพี่
อันนี้ผมไม่ได้เก่งนะ ผมดูจากที่เขารีวิวกัน
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับใช่เลยครับผม
<laughs> เออ
เดี๋ยวประมาณนี้ครับ
อุ้ยแอร์เย็นมากอะ
ครับอันนี้แอร์ก็เป็น auto ครับเราเลือกปรับจากอุณหภูมิได้เลย ครับผม
ตอนนี้ทุกอย่างมันอยู่ที่หน้าจอหมดแล้วเนาะ มันไม่ได้อยู่ที่ตรงนี้แต่ตรงนี้เก๋มากผมชอบนะ
ใช่ครับคุณพี่ใช่
แต่นี่มันกลายเป็นไล่ฝ้าละ
ใช่ครับเป็นแค่คีย์เป็นแค่คีย์ลัดนะครับ
อ่า ก็คือใครเล่นเปียโนก็
ครับผม
นะ มีสี่ปุ่ม อันนี้ก็ hazard ไฟฉุกเฉิน นะครับ ก็ อันนี้ก็ที่มาจากรถทางฝั่งยุโรป เบนเล่นะฮะ
ครับ
โรลส์รอย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คือไม่มีด้ามเกียร์ละ
ครับ
ก็เป็นปุ่ม ก็จะมีแค่สามโหมดก็คือ R ก็คือ reverse ถอยหลัง ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Natural เอ๊ะ ใช่เรียกถูกป่ะ
อืมผมมันน่าจะเกียร์ N นะครับพี่ไม่น่า
เกียร์ N เกียร์ว่างนะครับ
เกียร์ว่าเกียร์ว่า
เดี๋ยว D ได้นะครับ
อันนี้น่าจะเป็น null ที่ว่าแปลว่าว่าง null
อ่า เนาะอ่า ใช่
ครับผม
นะฮะ อันนี้ก็คือกุญแจ
ครับ
กุญแจ ถ้าซื้อนี่ให้สองชุดหรือสามชุด
สองชุดครับพี่
สองชุดใช่ไหม
สองชุดครับ
กุญแจน่ารักมาก มีเปิดฝาท้ายด้วย
ใช่ครับ
อืม ดีไซน์ก็ มันก็ล้อกับตัวบอดี้รถเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เก๊กกลาง เท้าแขนชอบครับใหญ่ดี แต่รุ่นนี้รุ่นนี้สี่ร้อยไม่เหมือนห้าร้อย ห้าร้อยจะบอกนวดได้ใช่ไหมน้องเขาบอก
ใช่ครับบอกบอกจะนวดได้ครับ
อืม ก็เดี๋ยวปรับกระจกนิดนึง blind spot ไม่มี
blind spot ไม่มีครับ จะมีในรุ่นห้าร้อยถอยจอดอัตโนมัติด้วยในรุ่นห้าร้อย
อืม ครับ ก็ให้ชมด้านหลังเนาะ กว้าง มีเท้าแขน เท้าแขนมีทุกรุ่นไหมครับ
มีทุกรุ่นครับพี่มีทุกรุ่นครับ
เพียงแต่ว่าต่างกันที่รุ่นเริ่มต้นก็คือจะเป็นเบาะผ้านะอย่างที่น้องเขาบอก
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นช่องไว้สำหรับเสียบกล้อง กล้องหน้ารถใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม เดี๋ยวนี้กระจกเป็นแบบนี้หมดละนะ ทรงมันจะเป็นคล้ายๆแนวเรโทรอ่ะ
ครับ
อืม ไม่ต้องหยุดแล้ว เดี๋ยวหาย
ครับผม
ช่วยถือให้ผมหน่อย
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยที่ถ่ายตอนผม
ครับผม ครับพี่
สวดนะ <laughs> ลองรถแต่ละครั้งนะครับ
<laughs>
ผมให้เกียรตินะครับ
ครับผม
ให้เกียรติรถก็คือ คือมันหนึ่งไม่ใช่รถเรานะครับ
ครับ
ถึงแม้จะรถผมก็จะสวดทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวคาถาสวดไว้ให้ท้ายคลิป
ครับพี่
<laughs> โอเค อันนี้ก็คือได
ครับพี่แล้วเราก็ปลดเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ
ก็คือ เบรกมือไฟฟ้าเนาะ
ใช่ครับใช่แต่เราต้องเหยียบเหยียบเบรกไปด้วยครับพี่
กดตรงนี้ใช่ไหม อ่าเหยียบเบรกแล้ว
เรากดมันลงไปครับอ่าครับผมเรียบร้อยครับ
อ่า ถ้าเรากดอีกทีมันจะโชว์ตรงไหนครับ
เออถ้าดึงขึ้นครับผมเราต้องดึงขึ้นครับ
อ๋อดึงขึ้นใช่ไหม
ถ้าดึงเหมือนเราดึงเบรกมือครับพี่ใช่ครับผมใช่
อ๋อ แล้วมันจะขึ้นนี่
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับใช่
อ๋อ สัญลักษณ์นี่นะโอเค อ่ะ อันนี้กด โอเค
ครับผม
ดับแล้ว
ครับ
โอเค พร้อมไปนี่ อืม สัมผัสแรกเลยนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ ไม่ต้องกดเบรกลึกนะ กดนิดเดียวนี่หัวทิ่มเลย
<chuckles> ครับผม
<laughs> อ่า นะ คือทำงานด้วยไฟฟ้า
เอาด้านนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้โดดงานนะจ้าวันนี้ หาลูกค้าเสร็จแล้ว ขอมาลองรถหน่อยนะครับลูกพี่ เดี๋ยวพอผมสตาร์ทก็คือถ่ายหน้าจอเนาะ
ได้ครับ
ผมจะดูว่า อ่ะ โทษ มันสวิตช์มันอยู่ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้าย โอเค เดี๋ยวลองอัตราเร่งนิดนึงออกตัว auto lock ทำงานที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ชอบมาก ก็เรียกกระดกนิ้วนิดเดียว แถมให้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนใหญ่รถญี่ปุ่นก็คือสามครั้ง อันนี้สี่ครั้ง ล่าสุดขับ Camry Hybrid ของนายมาก็คือนะครับ หนึ่ง สามครั้ง อ่า นี่สามครั้งเหมือนกัน โทษที อืม ก็เอาเป็น ด้านหน้าหน้าปัดอะไรทั่วไปก็ได้ครับเดี๋ยวค่อยอ่า
ครับผมได้ครับได้
นะครับ นี่ก็ผมยังไปแบบเรื่อยๆนะ เดี๋ยวไปยูเทิร์นตรงไหนบอกด้วยนะครับ
ได้ครับเราออกด้านเราเข้าด้านในได้เลยครับพี่
โอ้โห ใช้ได้ครับ เนี่ย ผมกดประมาณตอนนี้กดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าเดี๋ยวช่วยถ่ายหน้าปัดเลยนะ
ได้ครับ
อ่า มีเตือนออกนอกเลนด้วยพวงมาลัยสั่นแล้วมีเสียงนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวเก้าแปดละ ช่วงนี้รถเยอะนะครับ ก็คงทำความเร็วไม่ได้มากไปกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
limit จะแค่นั้นด้วยครับพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ limit รถจะได้ความเร็วแค่นั้นครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับเขาจำกัดไว้ครับรถไฟฟ้าครับ
อ๋อ เพราะว่าเห็น เอ็ม จี อี พี Plus เขารีวิวกันบอกได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ
นะครับผม
อ่า แต่ผมเหยียบไม่ถึงหรอก ผมล้อคุณเล่น
ครับ
เนี่ย ผมแตะไปเนี่ย ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มัน มันไปแบบ ยิ่งกับรถพันห้าเทอร์โบนะครับ ยี่ห้อ Honda พูดเลย อ่า พอ พอ พอออกนอกเลนหน่อยนี่มันพวงมาลัยมันจะสั่นเลย
ครับ
แล้วมีเสียงเตือน อ่า เดี๋ยวลองสิ
เดี๋ยวด้านหน้าเราอาจจะต้องออกซ้ายไว้ครับพี่ใช่ครับ
อืม
ครับ
มัน มัน มันพุ่งมากเลย
ครับผม
อ่า ตัวนี้เซ็นเซอร์เรดาร์เขา sensitive มาก เตือนเร็วมาก
แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะไม่ไม่มาขัดจอใช่ครับใช่
มันก็จะไม่มาอ่า คือเหมือนกับผมผิดยังไงไม่รู้ผิดกฎจราจรนะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ไปยูเทิร์นตรงไหนเอ่ย
ครับ เอ่อเดี๋ยวเราอยู่ที่ช่องที่เขียนว่ากลับรถนะครับพี่แล้วเดี๋ยวมันจะพาไปวนครับ
อ๋อ
ครับพี่
โอ้โห
มันจะมีอีกหมวดหนึ่งคือพี่อยู่เลนนี้นะครับ
ครับ
อีกหมวดหนึ่งคือเป็นเหมือนกับมันจะเลี้ยงพวงมาลัยให้อยู่ในเลนได้
อ่า
ควบคุมรถให้อยู่ในเลน เหมือนมันจะเลี้ยงเลี้ยงพวงมาลัยให้อยู่ในเลนตลอดเลยแต่เงื่อนไขคือ
อืม
มันต้องจับเส้นเลนได้นะครับ
อืมอืมอืม
ครับ
เนี่ยกดปุ๊บมาปั๊บ ช่วงล่างก็โอเคครับช่วงล่างปึ๊กดีนะครับก็ตามสไตล์รถยุคสองศูนย์สองสอง นะครับไม่ไม่กระด้าง แน่น firm ช่วงล่างคงไม่ต้องพูดมากนะครับพูดถึงเรื่อง อารมณ์ในการขับขี่ก็ เหมือนยุค ผมยุคแปดสิบเนาะ ก็คือ Cefiro แอล สามสิบเอ็ด วาง สอง เจ Twin Turbo อะไรประมาณนี้ครับ ดึง ดึงใกล้เคียงกันเลยนะครับ หรือ Volvo เจ็ดสี่ศูนย์ วาง เจ็ด เอ็ม สามพัน Turbo นะครับ เราอันนี้เข้าโค้งก็ อืม แต่เงียบนะที่ชอบก็คือหนึ่งการเก็บเสียงดีแล้วสองเขาคือรถไฟฟ้า เขาเงียบมาก แป๊บเดียว คุณเช็คบิลได้เลยออกต่างจังหวัด เนี่ย พวงมาลัยก็ใช้ได้ครับพวงมาลัยคม แต่เนื่องด้วยล้อล้อคันนี้ขนาดสิบเจ็ดหรือสิบแปดนิ้วนะ
สิบแปดครับผม
สิบแปดนะผมรู้สึกว่าอันนี้พูดเลยก็คือผมว่าล้อมัน มันมันใหญ่ไปนิดนึงสำหรับรถ รถ body ขนาดนี้นะฮะ อันนี้เราอยู่เลนนี้ถูกไหม
เราอยู่ด้านนอกด้านในก็ได้ครับพี่แล้วแต่เลยครับ
อ่าทัศนวิสัยพูดไม่ได้ครับต้องพูดครับ ดีมากเลยนี่ขนาดยังไม่เปิดหลังคานะ เพราะมันร้อน เพราะตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่สามสิบแปดองศาเซลเซียส นี่มาป้วนเปี้ยนอยู่แถวออฟฟิศเลยเนี่ย ก็ อารมณ์เหมือนเหมือนขี่ เหมือนขี่ Beetle นะเหมือนขี่ Mini Cooper นะครับก็คือเพราะกระจกหน้าเขาลาด มันตั้งอ่ะอ่ามันลาดน้อย แล้วก็ พวงมาลัยใช้ได้ครับคม คมแต่ว่า เหวี่ยง เหวี่ยงเล็กน้อยเพราะว่าล้อมันใหญ่ล้อมันสิบแปดนิ้วนะครับอันนี้ต้องเข้าใจ เข้าใจตัวรถด้วยนะครับไม่ใช่สักแต่ว่าขับ เราขับเราต้องรู้ว่าเราขับรถอะไรนะฮะแต่ว่าแรงบิดนี่ torque อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูเนี่ย เนี่ยผมไต่นิดเดียวเนี่ย ไปแล้ว จากเจ็ดสิบขึ้นมาร้อยแป๊บเดียวร้อยแล้วไม่ไม่ถึง ไม่ถึงสามวินาทีอ่ะ ถือว่า torque มาเร็วมาก เนื่องจากว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเขาจ่ายกำลังโดยตรง ถูกไหมครับ
ครับผม
ยังไม่ได้ถามชื่อชื่ออะไรครับเนี่ย
กบครับผม
ชื่อกบนะ
ครับพี่ครับ
ชื่อกบนะครับมาหาเซลล์กบได้นะ
ครับผมขอบคุณครับ
Great Wall Motor นะครับ
ครับผม
ที่ สาขา
จี ดับเบิลยู บางบัวทองครับ
บางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรี
ครับพี่ ครับผมพี่ออกด้านหน้านะครับ
อืมช่วงล่างเขาโอเคครับดิสเบรกสี่ล้อ นะครับรถสมัยใหม่ก็ผมว่ามันก็โอเคอยู่แล้วช่วงล่าง แต่เนี่ยอันเนี้ย พอเราไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยพวงมาลัยมันจะดึงกลับเองแล้วมันจะสั่น สั่นเหมือนยางรถเราแบนอ่าอันนี้มันจะ เป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ผมว่าแปลกไปสำหรับผมนะฮะ แต่ส่วนอื่นก็คือ ถ้าเทียบกับราคา นะครับออปชั่น รูปทรงนะครับดีไซน์ ใช้ไปสามสิบปีก็ไม่เอาครับรูปทรงแบบนี้ ดูได้นาน นะแต่พวงมาลัยมันจะผมยังไม่ชินกับพวงมาลัยนะอันนี้ผมไม่ได้ว่ารถนะ คือถ้าผมปล่อยมือเมื่อไหร่มันเหมือนจะแกว่งซ้ายแกว่งขวาเล็กน้อย
ครับ อันนี้อันนี้มันมันเปิดเปิดโหมดช่วยอยู่ครับพี่
อ๋อเปิดโหมดช่วยอยู่
อ่าใช่ใช่แต่ถ้าเราปิดหน่อยก็จะปกติ
อ๋อโอเคนี่
อ่า
นี่คุกกี้ผิดอีกแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ตัวพี่ครับ
โอ้ อันนี้เวลาโทษนะผมถามนิดนึง
ครับพี่ครับ
เวลายามฉุกเฉินเรากดเบรก เอ บี เอส ไฟทั้งสามมันจะทำงานไหมเหมือนรถญี่ปุ่นชั้นดี
เออถ้าไฟก็ทำครับผมต้องต้องต้องฉุกเฉินจริงๆใช่ครับพี่
อืม อืม เดี๋ยวเรายูเทิร์นเราเกิดมานี่
ใช่ครับพี่ใช่
เฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับสิบ ผมยังดูไม่เคยเป็นนะครับ
ครับ
แล้วก็ขับรถอยู่ด้วยไม่อยากดู นี่รถวิ่งไป สามพันหกร้อยห้าสิบหก โล อืม เนี่ยเวลาเราปล่อยเท้าใช่ไหมก็เรียก curve ใช่ไหม
ครับ
curve
ครับ
คือมันจะหน่วงก็คือมันจะชะลอความเร็วให้เหมือน engine brake ใครว่าเป็นข้อเสียผมไม่รู้ผมว่าเป็นข้อดีนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ รถมันจะไม่ไหลไปข้างหน้าเมื่อเราถอนคันเร่ง มันจะชะลอตัว เนี่ย เข้าโค้งนี่คมมาก อ้าวแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเข้าได้เลยใช่ไหม
ได้ครับพี่หรือว่าเลยไปหน่อยก็เข้ามีทางให้เข้าครับเลยสะพานลอยไปก็ได้ครับผม
เอาปลอดภัยเลยสะพานลอยแล้วกันนะ
ได้ครับ
อืม ไม่คิดมากเลย เข้าได้ก็เข้าเลย
ครับพี่
นี่ถึงโชว์รูมนะครับโดยสวัสดิภาพ
ครับ
กับเซลล์กบ เดี๋ยวเราลองมาดูออปชั่นภายในอีกนิดหนึ่งเนาะ ดูฟังเครื่องเสียงว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ ก่อนจบคลิปนะครับ จอดรถทุกครั้ง ไฟฉุกเฉินนะ เปิดให้รถเขารู้ว่าเราจะ จอดนะครับ หน้าจอครับสวยมากครับ ชัดด้วย น่ารักกับรถ สีก็สวย สีน่ารับประทาน เสียงมันตั้งได้ไหมเสียงมันเบาไปหน่อยเวลาถอยหลัง
เออถ้าด้านนอกจะดังมากเลยครับพี่
หรอ
ถ้าข้างนอกนะครับใช่
แต่ข้างในมันจะสำคัญกว่านะ
ใช่ครับเนี่ยครับ ถ้าอยู่ด้านถ้าอยู่ด้านล่างจะค่อนข้างดังครับ
อืม
ด้านนอกนะครับ
อืม อืม ตอนแรกคิดว่าใช้งานยาก บิดสบาย
ครับ
นะครับ เหมือนเล่นจอยสติ๊ก ก็
ครับ
เกียร์ว่างใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่
เดี๋ยวลองเครื่องเสียงนิดนึงเนาะ
ครับได้ครับ
ลองเปิดให้ผมฟังหน่อยสิ อันนี้ก็คือ กด
เราดึงขึ้นมาเลยได้เลยครับพี่
พอดึง
ปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดกับวิถีชีวิตแบบใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล
ใช่ครับ อันนี้วิทยุเขานะครับ
เพื่อส่งเสริม
อ่ะ เก้าสามจุดห้าก็ได้ อ่ะ ร้อยเจ็ดก็ได้ ร้อยห้าจุดห้าก็ได้
This is B B C News.
ที่ได้ข้อมูลมาจากสื่อต่างประเทศก็ถือ
เอ่อ
ก็เยอะ
เป็นเรื่องปกติ เพราะข้อเท็จจริงแล้ว
อันนี้มีกี่ลำโพงเนี่ย
อยู่คนละภูมิภาคแต่เป็นสมาชิกองค์กรระหว่างประเทศ
เออมี หกตัวครับ
เช่น สหประชาชาติหรือ
The war as he opened their latest round of peace talks.
โชคดีมากกับช่วงข่าวเรา
หนึ่งห้าห้าหก
ครับ
ด้วยสมรรถนะที่โดดเด่นและจิตวิญญาณของความเป็นผู้นำยางแอดแวนจากโยโกฮาม่า
เฉลี่ยการใช้พลังงานไปเมื่อกี้นะครับก็สิบสี่จุดสอง
กับยางพรีเมียมต้นกำเนิดจากสนามแข่ง สุดยอดของความสมบูรณ์แบบที่สุดของยางพรีเมียมยางแอดแวนจากโยโกฮาม่าบำรุงร่างกายด้วยเฮโมวิโกยาบำรุงร่างกายเฮโมวิโกวันละเม็ด
กิโลโวลต์ ต่อชั่วโมงต่อร้อยกิโลเนาะ อืม ชอบตรงนี้
โดยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงจัดพิธีมอบเกียรติบัตรในโครงการฝึกอบรมเยาวชน
ดีไซน์ แต่แอร์ก็คือไม่ต้องมายุ่งตรงนี้เลยถูกไหม
ใช่ครับ
ต้านภัยยาเสพติดพิทักษ์
หน้าปัดอย่างเดียวเลย
ใช่ครับผม
ลำน้ำโขงประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ตรงนี้ผมมองก็คือทั้งข้อดีข้อเสียนะ
ครับ
รถจอดโอเคแต่ถ้ารถวิ่งนี่ต้องคอยจิ้มเนาะ
สร้างเยาวชนคนรุ่นใหม่มีคุณธรรม รับผิดชอบรู้จักการแจ้งเหตุ
มันจะสั่งด้วยเสียงได้ด้วยครับพี่
สั่งด้วยเสียงได้
และบรรเทาสาธารณภัยเบื้องต้น
ใช่ใช่เดี๋ยวลองดูเลยครับเดี๋ยวลองดู
อ่า ไม่เป็นไร สั่งด้วยเสียงเห็นก็สั่งกันแล้ว ผมไม่อยากสั่ง
ครับพี่อ๋อครับผมสั่งสั่งให้เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้ครับ
ผมยัง ผมอยากอยากสั่งกะเพรามากกว่า
ครับผม
ลำน้ำโขงประจำปี สองพันห้าร้อยหก
อืม อันนี้ก็
ครับ
สิบห้า
ที่ชาร์จ
โดยมีพลเรือ
ครับ
นะ
ตรีสมบัติภูถนอม
ให้ดูโดยรวมเนาะก็
ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงนายอำเภอและคณะอาจารย์จากสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเข้าร่วมพิธี
ทุกอย่างถูก control ด้วย หน้าจอนะครับ
ณกองบัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนม
อันนี้ก็คือ สีแดงก็คือเมื่อกี้เราปลดล็อกเข็มขัดนิรภัยแล้วเนาะ
ทั้งนี้นาวาเอกชัชวาลโสรุ่ง
อ่าก็จะโชว์ที่ข้างบนหมดเลย ครับ ก็ ยังไงก็ ผมว่า คือตอนนี้มันเกิดแล้วล่ะ Ora Goodcat นะครับแถวบ้านก็เห็นสองคันละ
ครับ
นะฮะก็ ผมว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเนาะ ถ้ารัฐบาล คือลด ภาษีสัมปทานมิตของรถ อี วี Electric Vehicle นะครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะฮะ อันนี้คือจอดอยู่เฉยๆผมจะดูนะครับ อุณหภูมิข้างนอก สามสิบแปด องศาเซลเซียส แต่ข้างในนี่เย็นและเงียบด้วย พัดลมแอร์อยู่นี่ ขอเล่นมั่ง เพิ่มนี่
ครับ
โอ้โห เย็นมากครับ
ครับ
เย็นแบบหนาวด้วย อืม รถสันดาปภายใน รถยุโรปหรูๆ หรือรถญี่ปุ่นหรูๆ ก็ชิดซ้ายได้นะ เจอรถไฟฟ้าพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จอดเฉยๆนี่ อืม หนาวหนาวเลย นะฮะ ก็คงไม่มีคำบรรยายใดๆนะครับ นอกจาก Ora Goodcat สี่ร้อย Tech ทำให้ผมประทับใจ คะแนนเต็มร้อยผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมขอไปคุยรายละเอียดกับน้องกบนะครับ ก็คลิปนี้ ให้เห็นโชว์รูมนะครับ มีก็คือมีพร้อมทุกอย่างเนาะ
ครับผมมีซ่อมสีและรั่วถังมีครับผม
มีบีพีด้วยใช่ไหมอ่าบีพี ก็มีนะครับ Body and Paint นะครับ ก็วางใจได้นะครับ แล้วก็โชว์รูมกว้างใหญ่ไพศาลบริการดี นะฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปทานข้าวที่โชว์รูมฟรีก่อน นะครับ สวัสดีครับ